สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับเข้าสู่เกม Minecraft PE ในเวอร์ชัน 1.16.220 นะครับผม ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันใน map Minecraft เอาชีวิตรอดของเราเหมือนเดิมนะครับผมใน EP ที่ 38 นะครับ EP นี้นะครับเราจะมาทำอะไร EP นี้นะครับผมคิดว่า ผมอยากจะมา ย้ายประตู Nether นิดนึงนะคะเพราะว่า คือเราได้ทำการย้ายบ้านใหม่นะครับเราทำให้เวลาเราจะไป Nether ทั้งทีเนี่ยนะครับเราก็ต้อง เดินไปไกลนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปย้ายประตู Nether มาสักประมาณหลังบ้านเรานะครับเนาะโอเค ก็สำหรับบ้านใหม่เนี่ยก็ ยังสร้างไม่เสร็จนะครับเนาะก็พยายามตกแต่งอยู่นะครับเนาะ โอเค แล้วก็นอกจากวันนี้จะย้ายแล้วเนี่ยก็จะทำการตกแต่ง Nether Highway ด้วยนะครับเนาะ โอเคเนี่ยเห็นปะคือมันไกลบ้านเรามากคือตอนแรกเราก็ เข้าใจอยู่นะคะว่าบริเวณบ้านเราอยู่แถวนี้นะครับเนาะแต่พอเราเปลี่ยนบ้านแล้วเนี่ยมันก็แบบ รู้สึกไกลเลยทีเดียวนะครับเนาะ โอเคปะ ลืมบอกนะครับว่าเราทำการย้ายประตู Nether แล้วนะครับเนาะก็คือบริเวณที่ผมจะไป ขุดไปสร้างประตู Nether ใหม่เนี่ยก็คือมันไปทาง ประตู Nether เก่านะครับก็เลยทำการ ย้ายใหม่นะครับ โอเคฮะสำหรับพิกัดที่เราจะไปเนี่ยนะคะก็คือเป็นพิกัด 31 กับ 6 นะคะผมเป็นแกน x กับแกน z นะครับเนาะ ก็ได้ทำการ คำนวณพิกัดแล้วก็หาร 8 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ โอเค 31 แล้วนะครับเดี๋ยวทางนี้ไป ลบหรือเปล่าโอเคลบนะครับไปต่อ ก็ถ้าคือว่าเราจะอยากไปที่ไหนเนี่ยนะครับเราสามารถใช้ Nether Highway ได้นะครับเนาะ ก็คือให้เราไปที่ที่เราต้องไป ที่เราต้องการไปในโลกจริงนะครับให้ดูพิกัดเนาะแล้วก็เอามาหาร 8 แล้วก็ค่อยมาเดินทางใน Nether เอานะครับเนาะ แล้วก็สร้างประตูนะครับ แค่นี้ง่ายๆนะครับ โอเคถึง 31 กับ 6 แล้วนะครับเนาะ โอเคกดเอาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะทำการสร้างประตู Nether ตรงนี้นะครับเนาะ โอเค จึ๊บ โปะ โอเค จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บโอเคนะครับมาเอาไฟแช็กมาฮะ จึ๊บ โปะโอเคปะเราเข้าไปดูฮะ โอ้โหเป๊ะมากนะครับคือผมกะไว้ว่าจะวางเจ้าพิกัดไว้ตรงนี้คือเป๊ะๆเลยนะครับผมยืนตรงนี้จริงๆนะ โอเคเดี๋ยวเราจะทำการปรับพื้นที่มานิดนึงนะครับให้มันตรงกับ เจ้าบันไดนะครับตอนที่เราทำการต่อขึ้นมานะครับ โอเคมา เดี๋ยวผมจะทำการวางสักตรงนี้นะครับเนาะ โอเค หนึ่ง สอง สาม แล้วก็นี่นะครับ จึ๊บ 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 จะตกแต่งดีไหม ขี้เกียจอะ <laughs> นะครับเนาะ โอเค ได้แล้วนะครับเนาะ เดี๋ยว จุด โอเคฮะ เดี๋ยวขอทำการตกแต่งนิดนึงนะครับ ให้มันมีความ น่าเข้านิดนึงนะครับเนาะ <laughs> โอเค จึ๊บ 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 โอเค เรียบร้อยอะ โอเค ลำดับถัดไปนะครับ ก็จะเป็นงานยากของเรานะครับ ก็คือเราจะต้องทำการ ตกแต่ง Nether Highway ของเรานะครับเนาะ ก็บล็อกที่ผมจะใช้ตกแต่งนะครับ ก็จะเป็น Smooth Stone ก่อนแล้วกันเนาะนะครับเนาะ เพราะว่าเป็นบล็อกที่มีเยอะในตอนนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวถ้าเป็น Nether Highway Zone อื่นก็อาจจะใช้บล็อกอื่นนะครับเนาะ เพราะว่าไม่มีแล้วนะครับเนาะ <laughs> The End ก็อาจจะใช้เป็น End Stone นะครับเนาะ ส่วน Ocean Monument ก็อาจจะใช้เป็นบล็อก Prismarine แต่ก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ น่าจะทำหลังไมค์เนาะนะครับ เพราะว่าคลิปนี้ไม่น่าจะ ถ่ายให้ดูได้นะครับเนาะ โอเคมาเดี๋ยวเรามาทำการเปลี่ยนนะคะผมจุดศูนย์กลางของ Nether Highway เราของเรากันก่อนเนาะนะครับเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นบล็อก Smooth Stone นะครับเนาะ โอเค เดี๋ยวนะ เก็บของแป๊บนึง เดี๋ยว ตรงนี้เดี๋ยวเราจะใช้เป็น Smooth Stone นะครับเนาะเป็น slab นะครับ โอเค อ่ะ ทุบ จึ๊บ โอเค ตอนนี้ใช้บล็อกเต็มนะครับเนาะ เพราะว่า เดี๋ยวเราจะวางบันไดนะครับ โอเค จึ๊บ ตรงนี้ด้วย ที่เหลือก็ใช้เป็น slab นะครับเนาะ ที่ขุดนี่มันแรงจริงๆนะครับ <laughs> โอเค อันนี้ efficiency 4 นะครับเนาะ ก็ยังไม่เร็วที่สุดนะครับ อันนี้เป็นของซิลทัสนะครับเนาะ อันนี้ไม่มีซิลทัสอะเป็น efficiency 5 นะครับเนาะ โอเค วางเลยฮะ ก็เหตุผลที่ใช้ slab เพราะว่า มันจะประหยัดกว่านะครับเนาะ ประหยัดกว่าเดิม2เท่าเลยนะครับเนาะ เดี๋ยวเราจะใช้ส่วนอื่นด้วยนะครับ ต้องประหยัด ถ้ามีเยอะไม่ใช่อะไรนะครับ เนาะ ถ้ามีเยอะแล้วก็ใช้ไปให้หมดเลยละกันนะครับ แต่นี่เรามีน้อยเนาะ ก็ได้จาก อันที่เราสร้างบ้านนั่นแหละนะครับ เป็นส่วนเหลือเนาะ โอเค จึ๊บจึ๊บจึ๊บ เดี๋ยววันนี้เอาแค่ จุดศูนย์กลางแล้วก็ตรง Nether Highway ไปบ้านใหม่ของเรานะครับเนาะ เดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวผมไปทำหลังใหม่นะครับ ส่วนไฟเนี่ย ตอนแรกว่าจะใช้เป็น ชูมไลท์นะครับผม แต่ผมขี้เกียจไป ไบโอมพวกวาฟอเรสกับคริมสันนะครับเนาะ เบื่อพิกกินไม่ใช่อะไรนะครับ โอเค ไฟก็ใช้เป็น glowstone แล้วกันเนาะนะครับ โอเค เดี๋ยวตรงนี้ตรงผนังแล้วก็ เพดานเนี่ยเราต้องเปลี่ยนด้วยนะครับเนาะ โอเค เดี๋ยวเราพาสเวิร์ดภาพกันเลยแล้วกันเนาะนะครับ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาวาง glowstone กันเนาะนะครับ ก็วางตรงพื้นเลยแล้วกันเนาะนะครับ จึ๊บ โอเค ห่างเท่าไหร่ดี วางๆไปเลยแล้วกันเนาะนะครับ จึ๊บ glowstone ก็สวยนะ เอาจริง โอเค เรียบร้อยนะครับ ได้อยู่ โอเคค่ะ ก็ตอนนี้นะครับ เราก็อยู่กันที่ฟาร์มครอสฟุตนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปที่ iceberg กันนะคะผม iceberg ก็คือเป็น พื้นที่ที่เป็น น้ำแข็งนะครับเนาะ แล้วก็ อาจจะมีภูเขาน้ำแข็งนิดๆหน่อยๆประมาณนั้นนะครับเนาะ ก็เผื่อใครไม่รู้นะครับว่าบ้านเราก็มีนะครับเนาะ ก็อยู่ถัดจากเจ้าฟาร์มครอสฟุตนี่แหละนะครับเนาะ มันจะค่ำอีกแล้ว โอ้ย เดี๋ยวไปนอนก่อนนะครับเนาะ โอเค เช้าแล้วนะครับ ไป เดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลยนะครับเนาะ ก็มันจะอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของเจ้าฟาร์มครอสฟุตนะครับเนาะ โอเค เราจะใช้ปีกอิเลท่าบินไปนะครับเนาะ โอเค มันก็ไม่ไกลมากนะครับเนาะ ก็มันน่าจะอยู่ติดกับ ทะเลทรายนะครับเนาะ แล้วก็เป็น มหาสมุทรนะครับเนาะ โอเค โอเค ไปต่อฮะ อยู่ไหนนะ คือผมจะมาเอาน้ำแข็งนะครับเนาะ เพื่อที่จะ ไปทำ Nether Highway นะครับเนาะ เราก็จะได้ แง้นๆใน Nether นั่นเองนะครับเนาะ <laughs> โอเค เดี๋ยวมันไกลเกินไปแล้วปะ เดี๋ยวนะ ย้อนกลับแป๊บ นี่ไง นะฮะ โอเค คือเราจะมาเอาแพ็คไอซ์นะครับเนาะ เพราะว่า คือแพ็คไอซ์เนี่ยมันเป็น น้ำแข็งที่มีความลื่นอยู่ระดับปานกลางนะครับเนาะ ถ้าลื่นสุดก็น่าจะเป็น Blue Ice นะครับเนาะ โอเค ไป เดี๋ยวเราไปขุดกันเลยนะครับผม อันนี้น่าจะเป็นของแพ็คไอซ์นะครับเนาะ โอเค โอเค ขุดน้ำแข็งเราต้องใช้ซิลทัชนะครับเนาะ โอ้ มี Blue Ice ด้วย ใช่ไหมวะ เออ ใช่นะครับเนาะ โอเค Blue Ice ก็ค่อนข้าง rare นะครับเนาะ โอเค ขุดเลยฮะ อย่าลืมนะครับ ขุดน้ำแข็งให้ใช้ซิลทัชนะครับเนาะ โอเค ก็ผมก็มาเอาน้ำแข็งอยู่นี่แหละนะครับเนาะ เวลาจะทำ Nether Highway นะครับเนาะ หลาย EP แล้วก็ว่าจะบอกอยู่แต่ก็ลืมบอกนะครับเนาะ โอเค ก็ อาจจะไม่ได้ใช้เยอะขนาดนี้นะครับ แต่ก็ขุดๆไปเถอะ โอเค อู้ เก็บเก็บเก็บ เนี่ยแป๊บเดียวได้ชุดหนึ่งแล้วนะครับ ตอนแรกว่าจะทำฟาร์มน้ำแข็งนะผม แต่แบบ ไม่ทำดีกว่า เพราะว่าเราก็มี iceberg นะครับเนาะ โอเค ตรงนี้อีกนิดหน่อย โอเค โอ้ มีน้องหมีด้วย วันนี้ครับ คือไอ้เจ้าน้องหมีตัวนี้นะครับ ก็ ถ้ามันมีลูกนะครับ อย่าไปใกล้มันนะครับเนาะ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะกัดเอานะครับ คือมันเป็นการ ป้องกันนะครับเนาะ ไม่ให้แบบมาทำร้ายลูกอะไรประมาณนั้นนะครับเนาะ Minecraft ก็อิงจากความเป็นจริงเยอะอยู่นะเนี่ยนะครับ แต่ก็ดีแล้วแหละนะครับ ก็เหมือน1.17 1.17 เหมือนกันนะครับเนาะ คือไอ้เจ้าพื้นที่ใต้โลกอะนะครับ จริงๆแล้วมันลึกกว่านี้เยอะมากนะครับเนาะ อันนี้แค่ เท่าไหร่เอง 60 อย่างเงี้ยนะครับ คือจะถึง bedrock แหละนะครับเนาะ โมแจงเขาพยายามจะทำให้แบบ Minecraft เหมือนจริงมากๆนะครับ คือเริ่มเหมือนจริงขึ้นไปทุกวันแหละนะครับ เนาะ แต่ผมชอบนะ เนาะ โอเค โอ้ย โอเค เท่านี้น่าจะพอแล้วมั้งนะครับเนาะ โอเค 3 ชุด ป่ะ เดี๋ยวเรากลับ Nether กันเลยครับผม โอเคฮะ เรามาถึง Nether กันแล้วนะครับผม มา เดี๋ยวเราจะทำการ ขุดหรือวางก่อนดี วางก่อนแล้วกันนะครับเนาะ โอเค เอาแพ็คไอซ์มา วางเลยฮะ จึ๊บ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  โอเค วางไปเลยฮะ โอเคครับ เราอย่าวางแพ็คไอซ์นะคะผมจนถึงประตู Nether เนาะ เพราะว่า เวลาเรา แง้นเรือมาเนี่ยนะคะ บางทีมันอาจจะแบบเร็วจนเกินไปนะคะผมทำให้ มันหลุดจากแพ็คไอซ์แล้วก็เข้าไปใน Nether นะคะแล้วผมเคยทำแล้วนะครับ แล้วก็ อย่าหาทำนะครับ คือ Nether เนี่ย เวลามันมีของอะไรเข้าไปเนี่ย มันก็จะดูดเข้าไปเลยนะครับเนาะ ก็ต้องระวังกันด้วยเนาะ เดี๋ยวเราไปตามหายากอีกนะครับเนาะ โอเคฮะ เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนพื้นนะครับเนาะ โอเค เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็น slab นะครับ ทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย โอเค ค่อยๆขุดนะครับ จึ๊บ จึ๊บ โอเค เดี๋ยว โอเค จึ๊บ โอเคฮะ วางเลย โอเค เดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนที่ผมวาง slab เสร็จแล้วนะครับเนาะ โอเค เดี๋ยวผมขอทำการวาง glowstone ด้วยนะครับเนาะ เพราะว่า ไม่อยากให้มันมืดนะครับ อยากให้มันมีแสงสว่างนิดนึงนะครับเนาะ ก็ถึงผมจะวาง glowstone นะครับเนาะ ก็ ยังไงเจ้า pigman มันก็เกิดได้อยู่ดีนะครับเนาะ ก็วางไปเถอะนะครับ มัน บางทีมันก็เกิดอยู่บนแพ็คไอซ์เลยนะครับผม บางทีมันก็เกิดอยู่บน slab นะครับผม เหตุผลเพราะว่าเราวาง slab อยู่ ขั้นเดียวกันกับบล็อกเต็มนั่นเองนะครับเนาะ มันก็เกิดได้นะครับ โอเค วางอีกหนึ่งนะครับเนาะ โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวบริเวณรอบๆ แล้วก็เพดานเนี่ยเราต้องเปลี่ยนอีกนะครับเนาะ โอเค มา โอเคนะครับ ก็เสร็จกันไปแล้วนะคะผมสำหรับ Nether Highway ของทางประตูใหม่นะครับเนาะ ก็มันก็น่าจะสะดวกขึ้นนะคะผมสำหรับ ทางใหม่ของเรานะครับ โอเคเดี๋ยวเราลองแง้นๆหน่อย โอเค <laughs> นิดเดียวก็จะเอาเนาะนะครับ โอเคเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวหลังไมค์เนี่ยนะเดี๋ยวจะไปทำทาง The End แล้วก็ Ocean Monument ต่อนะครับเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนละกันเนาะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากผม แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ